Office syndrome ภัยร้ายใกล้ตัว Office syndrome คืออาการปวดคอ บ่า ไหล่ หลัง หรือแขน ซึ่งเกิดจากการนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ หรือนั่งทำงานผิดท่าเป็นเวลานาน ซึ่งการนั่งให้ถูกหลักการยศาสตร์นั้น จะสามารถช่วยบรรเทาอาการ Office syndrome ได้ โดยหลักการนั่งคือ 1. ศีรษะและคอตั้งตรง 2. หลังชิดติดพนักพิงเก้าอี้ 3. ข้อศอกต้องชิดลำตัว วางบนที่พักแขน 4. ส่วนก้นแนบกับพนักพิง ลงน้ำหนักซ้ายขวาเท่ากัน 5. จอคอมอยู่ในระดับสายตา 6. มือแขนและข้อศอกอยู่ในระดับเดียวกัน 7. วางเท้าระนาบกับพื้นเต็มฝ่าเท้า เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้ห่างไกลจาก Office syndrome ได้แล้วค่ะ
หากสนใจเพิ่มเติม สามารถอบรมความรู้เพิ่มเติมด้านการยศาสตร์กับสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยได้เลยนะคะ